มาเริ่มเลย ถึงไหนแล้วนะ
เมื่อวานเหมือนพยายามจะ refactor โค้ดแถวๆนี้อยู่พี่
If else if else
เหมือน test น่าจะพังอยู่ใช่
ฟังโอเคแก้ทีละ test test แรกนี่มัน มันคือ
จุดที่พังอันนี้ใช่ไหม
ตรงไหน
ที่ สิ่งนี้ test example หนึ่ง
test ยาวเลย มันมันคือ test นั้นแล้ว
มีที่มีอันหนึ่งที่ fail แล้วก็ test เด็ดลงเด็ดลงตัวเล็กตัวใหญ่ ใช่ไหม
แก้แก้ yellow ที่ก่อน yellow ตัวใหญ่
sensitive อ๋อคืออันนี้
มันไปเจอตัว มันได้เลยวะได้ตัวใหญ่ แต่จริงๆต้องได้ตัวเล็ก
ครับ
ไปมันไปได้ตัวใหญ่
อืม
lower อยู่ตรงนั้น
มาถึงก่อนอันนี้ ก็เลยหยิบตัวนั้น
มามันขอดู test หน่อยสิ test test อันนั้นคือเราใส่ตัวเล็กไปใช่ไหม
อ่าใช่ครับ expect ตัวเล็ก
แต่พอมันเจอ lower ก่อน ถ้าถ้าสลับ lower ไป ทีหลัง มัน test นั้นก็จะผ่านแต่ว่ามันจะพัง test อื่นใช่ไหม หรือเปล่าลองลองได้ไหม
ได้ อืม
เหมือนกันเลยเหรอ
ใช่ <laughs> เหมือนเดิม
เดี๋ยวปะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านใน
แต่ว่ามันไม่ได้พังตรงนั้นเนี่ย
มันน่าจะเจอบรรทัดที่ยี่สิบห้าแล้วก็เบรกเลยหรือเปล่า ตอนที่เจอ lower
บรรทัดที่สิบห้า
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าตรงที่เช็ค word found
แปลว่ามันไม่เจอ มันน่าจะเจอมันอ๋อแปลว่ามันเจอ มันเจอมันก็เข้ามา append ซึ่งมันเจอ
อืม
มาแล้ว
หรือว่าไอ้ if else นี่มันไอ้ if สามอันมันควรจะเป็น if else ป่ะ
อ๋อ เป็นยัง
แบบเรียงลำดับ คือมันเช็คแค่เคสเดียวก็น่าจะพออะไรเงี้ยลองใส่ else สิบรรทัดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ไปยี่สิบเอ็ดยี่ยี่สิบสี่ else if else if อันนั้นไม่ต้องอันนั้นไม่ต้อง
ดี
อันนี้ จัดสิการ test มัน นั่นไงระเบิด เหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนเดิมแต่เออเดิมครับ
อะไรวะ
ผมเจอวิธีแก้แล้ว
อุ้ยรวดเร็วจัดจัด
อ่าก่อนก่อนมาผมไปนั่งแก้มา อ่าย้าย ย้ายตัวบรรทัดที่สิบครับ word found ขึ้นไปนอกนอก loop เก็บ แป๊บนึงนะ ผมเปิดเฉลยครับ <laughs> อ่า แล้วก็ทีนี้ พอย้าย word file ไปนอก loop แล้วเราก็เอ่อตรงบรรทัดยี่สิบสามครับ ให้หลังจากลบลบลบ word file เท่ากับ word ออกได้เลยครับ ไม่ไม่ไม่ใช่อันล่าง แล้วก็เปลี่ยนเป็น output dot append อ่าเป็น word ครับ โอเค แล้วก็บรรทัดยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดครับ ลบออกครับ โอเค แล้วก็อ่าหลังจากบรรทัดยี่สิบสี่ครับ enter ลงมาหนึ่งที enter แล้วก็ is append เท่ากับ true แล้วก็ enter อีกทีหนึ่งครับ ใส่เบรกอือฮึแล้วก็บรรทัดยี่สิบแปดครับ ตรง output ครับ output dot append append อันนี้เป็น word file ครับ แล้วก็ run test ผ่านแน่นอน เอ้ย เชี่ย
เอ๊ะ
ทำเหมือนเดิมเป๊ะ
เอ้ยเฉลยของพี่ดาว
เอ้ย save save แล้ว save แล้วขออีกทีอืม
บ้าละ อ๋อโอเค ผมรู้แล้ว ผมพลาดตรงนี้ไปครับ ตรงบรรทัดที่สิบครับ word list word list ตัวหลังต้องใส่ปีกกามปูครับ แล้วก็ให้มันรันอะไรกลับหลัง อ่า
อ๋อ
bracket แล้วก็ colon colon แล้วก็ลบหนึ่ง ต้องใส่อันนี้เพราะว่ามันจะได้เอาตัวแรกมาแสดง
เฮ้ยของจริงครับผ่าน
ยอดครับ
ผมไปนั่งเปิด Chat จี พี ที นั่งดูว่ามันเขียนยังไง มันมีวิธีเขียนที่ว้าวกว่านี้ด้วยนะ ผมนั่งอ่านแล้วว้าวโคตรเทพ
ทำไมมันจะงงเปล่าวะว่า <laughs> ทำไมถึงแบบย้อนหลังมา
ทำไมถึงย้อนหลังเหรอ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนทำไมถึงต้องย้อนหลัง ต้องย้อนหลังเพราะว่าไอตัวบรรทัดที่สิบเก้าถึงยี่สิบสามเอ้ยสิบเก้าถึงยี่สิบสองครับ เวลาที่มันเช็คเอ่อเป็น vowel หรือว่ามันเป็น insensitive อะถ้ามันวน loop แบบธรรมดา มันจะตัวตัว word file มันจะไปทางขวาเรื่อยๆแล้วพอจบ loop ของไอตัว word list อะตัวที่มันหาเจอมันจะอยู่ตัวสุดท้ายแต่ว่าจากโจทย์อะมันต้องการตัวแรกสุดที่มันหาเจอเพราะฉะนั้นผมเลยต้องวนกลับหลัง
ขออีกรอบเมื่อกี้เหมือนเสียงหาย
อ่าโจทย์มันคือต้องการตัวแรกที่หาเจอที่ที่มันไม่ใช่เคสแบบ sensitive นะที่มันไม่ใช่เคสบรรทัดยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าอ่าอันนั้นอะคือเคสที่แบบว่าเหมือนกันเต๊ะๆก็จะเอาอันนั้นมาแสดงแต่ว่ามันจะมีเคสที่ว่าเป็นตัวเล็กตัวใหญ่หรือว่าเป็นสระอะครับโจทย์มันบอกว่าต้องเอาตัวแรกมาแสดงเท่านั้น แล้วทีเนี้ยถ้าเราเขียน loop แบบไม่กลับหลังอะครับเวลาที่เราวน loop อะมันก็จะถ้ามันเจอ word ที่มันสามารถเป็น case vowel หรือว่ามันเป็นเป็นอ่าตัวเลขตัวใหญ่เนี่ยไปอยู่ด้านท้ายๆมันก็จะตัวท้ายๆมาแสดงเพราะฉะนั้นก็เลยต้องกลับ loop เพื่อที่ว่า
ครับ
เอาตัวท้ายมาดูก่อนแล้วถ้าตัวท้ายเจอก็มันจะกลายเป็นตัวแรกอะไรประมาณนั้นอะสลับด้านกันอะ
โอเคเข้าใจมันดูมันดู clever ดิงามทำอะไรต่อได้
มันแยกไอ้นี่ได้แยกเป็น method เล็กๆตรงบรรทัดสิบเอ็ดถึงบรรทัดยี่สิบแยกไปเป็น method ที่ชื่อว่าอ่าอารมณ์ประมาณว่ามันมันเป็นเอ่อสระหรือเปล่ามันเป็น vowel หรือเปล่าอะไรเงี้ย case vowel ประมาณนั้น
อ๋อจัดเลย
ต้องการ query กับ word query เป็น string แล้วก็ word เป็น string จะ return true false เอ๊ะไม่หรือเปล่าวะใช่ return true false ครับอ่าเป็น boolean แล้วก็ลบ indent สองทีตึกตึกแล้วก็ตรงอันนี้บรรทัดสิบสามถึงสิบสี่เปลี่ยนเป็น return ครับ Return return เอ่อ is case vowel โอเค แล้วก็ทีนี้ก็เปลี่ยนบรรทัดที่ ลบบรรทัดที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้าแล้วก็ is case vowel เป็นฟังก์ชัน อ่าใช่ เปลี่ยนเปลี่ยนบรรทัดยี่สิบสามเป็นเรียกฟังก์ชันเลยก็ได้ แล้วก็ส่ง ส่งพารามิเตอร์เป็น query แล้วก็ word เข้าไป อีย่อได้หนึ่งรอบ
สุดยอด
มันมีวิธีเช็ค vowel เฟี้ยวๆกว่านี้ด้วยนะ ผมไปเจอใน ChatGPT มันจะ replace replace พวก A E I O U ด้วย star หรือว่าตัวอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่เป็น A ถึง Z อะ replace ด้วย star แล้วก็ทีนี้ ทีนี้ก็พอมันโดน replace ด้วย star แล้วเนี่ย ก็เอาสองคำมาเท่ากับกันได้เลย
อืม
ฉลาดเดียว
โคตรเดียว เอาเลยไหมครับ
เอาเอา
เนี่ย
เท่เท่
อ่า บรรทัดที่ห้าครับ enter ลงมาหนึ่งทีครับ แล้วก็ให้ให้แบบนึงนะอ่าให้มันเป็นส string เปล่าครับ string เปล่าแล้วก็จอยแล้วก็ในจอยจะเป็น string ที่เป็น star ครับ ผมเปิดสองจอยยังไงดีแบบนึงนะ ผมดูเฉลยแบบ อ่า string เปลี่ยนเป็น string เปล่าครับ empty string ชึบแล้วก็อ่าตรงอันนั้นพารามิเตอร์แรกลบทิ้งครับ โอเค แล้วก็หลังจาก หลังจาก string ที่มี star อยู่ข้างในให้เติม if ไปครับ if อ่าไม่ต้องใส่พารามิเตอร์ครับอ่าไม่ต้องใส่ comma if ได้เลย if แล้วก็ space bar หนึ่งที แล้วก็ c ครับ แล้วก็ space bar in ครับอ่า string ที่มี a e i o u อยู่ข้างในครับ a e i o u มาไม่ต้องมี comma i o u โอเค แล้วก็หลังจาก string นี้ space bar หนึ่งทีครับ else แล้วก็ c for c invert เอ่อ c in เอ่ออะไรวะ query ครับ query query แล้วก็เอ่อเอาตัวแปรมารับมันว่าให้เป็นเรียกว่า replace replace query อ่าโอเค ed ด้วยก็ดีครับ replaced แล้วก็ทำแบบนี้กับกับ word อีกทีหนึ่งครับ replaced word ลักษณะเดียวกันแต่เปลี่ยนตัวสุดท้ายเป็น word แล้วก็ลบบรรทัดที่แปดถึงสิบสี่ออกได้เลยครับ แล้วก็ return เอ่อเอาเอา is case vowel ลบออกได้เลยครับ บรรทัดที่ห้าแล้วก็ใส่เป็นมันใส่เงื่อนไขยังไงอะ
อ๋อ
สามารถเท่ากับเท่ากับได้เลยไหม
เข้าใจว่าอย่างนั้น
ใช่ครับสุดยอดอะ run test อย่างเฟี้ยวปึ๊บอ้าวพัง
อ๋อตัวเล็กตัวใหญ่
lower ด้วยอ่าแสดงว่าแสดงว่า L C L C ครับตรง L C เปลี่ยนเป็น C dot lower
อืม
ตึ๊บตึ๊บ run test ใหม่นี่
อืมสุดยอดจริง
โคตร ผมไปดู Chat จี พี ที มา <laughs> แม่งโคตรเท่คือแบบไปนั่งอ่านแล้วแบบว้าวแม่ง replace ก่อนแล้วแม่งเอามาหาทีนี้มันก็จับเท่ากับได้แล้วไม่ต้องมานั่งเช็ค if else เหมือนเราประมาณนี้ย่อย่ออ่ามีอะไรอีกนะถ้าอย่างนี้เราต้องเขียน test case vowel ป่ะครับเพราะเราแยกออกมาเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฟังก์ชัน test test แบบหรือว่ามันมันผ่านในตัวมันเองอยู่แล้วเราก็เลยไม่ต้องเขียน test
อันนี้มันมีหลาย มันมีหลายศาสนานะว่าบางคนก็แยก method ก็เขียน test เพิ่ม method นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันก็มี test ที่แบบว่าเออมันไม่จำเป็นต้องไปเขียนตรงนั้น เพราะว่า test logic business logic ของเรามันถูกต้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ method นั้นมันก็ใช้อยู่อยู่ในฟังก์ชันของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
คือไม่ต้องไป bother เขียนเขียน test เพิ่มไอตัวย่อยๆอะไร
งั้นถ้าสม
แต่ว่าถ้าอยากจะ make sure แบบ strong ไปเลยอะนะก็ก็เขียนก็ได้ไม่ผิดอะไร
งั้นถ้าสมมติว่าถ้าเราเริ่มจาก method เล็กๆแล้วค่อยมารวมเป็น method ใหญ่เพราะว่าตอนที่เราเขียน method เล็กๆมันก็จะมี test ที่เราเขียนอยู่ใน method เล็กๆทีนี้พอสักพักเราเอา method เล็กๆมารวมกันเป็น method ใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการ clean ตัว test หรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ไม่คิดว่าไม่ต้องครับ
อืม
แต่ตัว method ใหญ่เราอาจจะอาจจะ test แค่ถ้าเรียกฟังก์ชันถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มั้ง
โอเคครับ
คือมันก็มีหลายแบบเอาที่แบบเรามั่นใจว่าเรา deploy ขึ้นไปแล้วมันไม่ระเบิด
โอเค
แล้วมีคนมาแก้มาแก้ฟังก์ชันโน่นนี่นั่นของเรา test มันต้องพังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ถ้ามาแก้ method ย่อยใช่ไหม test เราก็พัง มันก็ก็ make sense อยู่ ประมาณนั้น
ครับ
เราเปลี่ยนชื่อฟังก์ชันหน่อยไหมชื่อฟังก์ชันมันมันควรจะขึ้นต้นด้วย verb อะไร เราลองแบบใช้ power ของ ChatGPT ไหมเอาฟังก์ชันก๊อปไปแล้วบอกว่าช่วย rename ฟังก์ชันหน่อย Find me a better function name ชื่อว่าอะไรวะ
ผม
compare vowel pattern
Compare Vowel Pattern
โอเค
เท่ว่ะเท่เอาเออมันก็มีประโยชน์ดีนะ อันนี้ด้วยไอ้ spell checker ด้วยเอาเปลี่ยนชื่อฟังก์ชันหน่อยเออแอบถามนอกเรื่องไอ้ไอ้ช่องแชททางซ้ายมืออะมัน
นี่นะพี่
ทำไมมันถึงมีหลายแชทอะมันเอาไว้ทำอะไร มัน
อ๋อมันมัน
ไม่มีแชทเดียว
มัน save ป่ะพี่
มันเก็บ history
เออมันเก็บ history ไว้
เอซี่ว่าคุยว่าแชทอันนี้คุยเรื่องอะไรเงี้ยหรอ
ใช่ครับพี่
ใช่ครับ มันเป็น section section ที่แบบว่าสามารถคุยต่อได้
อ๋อ
เหมือนแชทกับแชท
แล้วมัน
ที่หลายคน
อ๋อแล้วมันมันจำมันจำ context ที่เราเคยคุยไว้อย่างนี้ด้วยปะ
จำครับ
จำจำนะพี่ผมไปถามอะไรมันไว้มันก็จะทิ้งไว้อย่างมันเหมือนเดิมเลย
อ๋อโอเค
ได้เป็นอะไรอ่ะ
มันบอกว่าไปใช้คำนี้ไหม find matching word
Find matching word matching word
ชื่อ Word เหรอ
แล้วผม
match match นะแต่มันไม่ใช่ spell checker
ผมของผมได้ correct word
<laughs> ให้ context เพิ่มเติมไหมบอกว่าเอาโจทย์มาจากไอ้ LeetCode อันนี้
Spell checker modify improve spell checker เจ็ดเค
อืม
มันมองว่าเราไป implement ต่อ
implement เฉย จบแล้วดู ผมน่าจะคุยมันไม่รู้เรื่อง มี ผู้ใดเคลียร์กว่านี้ไหมครับ
มา spell checker ก็ได้ครับ เพราะว่ามันน่าจะตรงกับโจทย์
นะฮะ
เพราะใน LeetCode มันมันพิมพ์ method ไว้ว่า spell checker
อ๋อ
แต่ spell checker แบบติดกัน แต่ไม่เหมือนจะเขียนไม่เขียนแยกกันก็ได้ครับ
ไม่ยากหรอก
ไม่จำเป็นต้องติดก็ได้
โจทย์ใหม่ไหม
แรนดอมโจทย์ใหม่ครับ เย้เราจะได้ของยากหรือของง่ายกันนะ พีกวน
โอ้
Explore แล้วก็พิกวัน บางทีพิกวันไปแล้วมันได้โจทย์ที่ ที่มันไอ้นั่นอะ โจทย์ที่ต้องอัปเกรดเป็นพรีเมียม
อ๋อ
เฮ้ยคอมแพคมีเดียมสวยโจทย์เดิมมะเนี่ย
ไม่น่าใช่นะแพ้ความจริง ใช่เหรอ
ที่ ที่เพื่อน
หมดเวลาแล้ว พี่ส่งโจทย์ใน Discord
อ่า เอาโจทย์นี้ใช่ไหม
แล้วพี่ก็
ได้ครับ
commit
ไม่ใช่ commit commit โอเคประมาณนี้ขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณครับ
เจอกัน
เจอกันครับ
ครับ